ลูกกินยาก เบื่ออาหาร ไม่ยอมกินข้าว ลูกเลือกกินแต่ปัญหานี้แก้ได้ด้วย 3 เทคนิคดังนี้ค่ะ ปัญหาลูกกินยากนี้มักพบในลูกน้อยวัย 6 เดือนถึง 3 ปี หรือบางทีนะคะ วัยอนุบาลหรือวัยเรียนก็เจอได้ แต่ปัญหานี้แก้ได้ด้วย 3 เทคนิคดังนี้ค่ะ ข้อ 1 ทำเรื่องกินให้เป็นเรื่องสนุก ให้ลูกได้มีส่วนร่วมช่วยคุณแม่ในการเตรียมอาหาร เช่น เด็ดผักตีไข่ เปิดโอกาสให้ลูกได้ช่วยตัวเองในการกินอาหารที่เหมาะสมตามวัย เช่นลูก 9 เดือน เปิดโอกาสให้ลูกใช้มือหยิบจับอาหารเข้าปาก ลูกวัย 1 ปี เปิดโอกาสให้ลูกใช้ช้อนตักอาหารเข้าปากกินเอง มองหาผลิตภัณฑ์ที่มีไลซีน เพราะไลซีนช่วยเจริญอาหารและส่งเสริมการเติบโตของลูก การศึกษาพบว่าไลซีนช่วยกระตุ้นและเพิ่มความอยากอาหารของเด็กที่เบื่ออาหารได้ และมีส่วนช่วยด้านการเจริญเติบโตของเด็กได้ด้วย ไลซีนมีประโยชน์แต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ ลูกจะต้องได้รับจากอาหารที่ทาน ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ไข่นม แต่หากลูกกินไม่พอ การให้ลูกทานไลซีนก็จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้ พีไลซีนของ Master Rabbit เทใส่น้ำหรือนม คนให้ละลาย ให้ลูกทานก็จะช่วยกระตุ้นความอยากอาหาร ช่วยให้ลูกเจริญอาหารส่งเสริมการเจริญเติบโตได้ อีกทั้งยังมีวิตามินรวมช่วยส่งเสริมให้ลูกได้รับสารอาหารที่เพียงพอ ไม่มีรส ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีน้ำตาล เทคนิคข้อที่ 2 สร้างบรรยากาศที่ดีในการกินข้าว ให้ลูกกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับทุกคนในครอบครัว ไม่บังคับแต่ชี้ชวนให้ลูกลองกิน และพ่อแม่เองก็ทานให้ลูกดูเป็นตัวอย่างเพื่อให้ลูกอยากเลียนแบบกินตามพ่อแม่ ตักอาหารทีละน้อยเมื่อลูกกินหมดแล้วชิโยพร้อมกัน สิ่งนี้จะเพิ่มแรงเสริมเชิงบวกให้ลูก ให้ลูกมีกำลังใจและสนุกในการกินข้าว และอย่าลืมพาลูกไปวิ่งเล่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพราะว่าเมื่อลูกยิ่งเล่นก็จะยิ่งหิว แล้วก็จะกินข้าวได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะแม่ๆ เทคนิคข้อที่ 3 มีวินัยที่ดีในการกินข้าว ไม่ป้อนนมถี่ ไม่กินขนมจุบจิบ เพราะจะยิ่งทำให้ลูกอิ่มอยู่ตลอดเวลาและไม่ยอมกินข้าว เพื่อกระตุ้นให้ลูกกินข้าวได้เพิ่มมากขึ้น ก่อนกินข้าวควรงดนม งดขนม งดผลไม้ก่อนกินข้าว 1-2 ชั่วโมง และให้เวลาในการกินข้าวของลูกเพียง 30 นาทีเท่านั้น เพราะหากนานเกินกว่านี้ลูกก็จะเล่น และขณะในการกินข้าวนั้น ควรงดการดูจอมือถือหรือจอทีวี เพื่อให้ลูกโฟกัสการกินข้าวอย่างเต็มที่ค่ะ ขณะกินข้าวสามารถพูดคุยกับลูกไปด้วยได้ ก็จะยิ่งส่งเสริมให้ลูกกินข้าวได้เพิ่มมากขึ้น